สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัวมิ้นนะครับ ก็ยังคงแนะนำเก็งกำไรต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับเราก็เห็นราคาหุ้นเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นเป็นลำดับนะครับ ก็มองมิ้นเนี่ยยังมีการขยายงานต่อเนื่อง แล้วก็เติบโตตามแผนทั้งในธุรกิจโรงแรมแล้วก็อาหารนะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ สิบหกบาทเก้าสิบ นะครับ ในขณะที่ด้านเทคนิคเนี่ยมองแรงซื้อยังหนาแน่นนะฮะแล้วก็สัญญาณหนุนจากเครื่องมือระยะสั้นด้วยนะครับ แนวโน้มขึ้นต่อได้นะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ตัว ที เค นะครับ ราคาหุ้นก็ดีดตัวกลับมาอยู่ที่เดิมนะฮะหลัง ผลกระทบของ เอ็กซ์ ดี นะครับที่ให้ไป สามสิบเจ็ด สตางค์นะครับ เมื่อวันก่อนหน้านะครับ มองแนวโน้มความต้องการจักรยานยนต์เนี่ยยังไปได้ดีนะฮะในขณะที่การตั้งสำรองคาดมีทิศทางลดลงเนื่องจากบริษัทยังคุม เอ็น พี แอล ได้ดีนะฮะล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่เพียง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของเทคนิคนะฮะก็พบว่าราคาเพิ่งดีดตัวจากเส้นแนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะครับโดยแท่งเทียนเป็น Bullish Engulfing นะครับระยะสั้นเนี่ยยังลุ้นต่อไปได้นะครับก็แนะนำเก็งกำไรนะครับราคาพื้นฐานปี ห้าหก เรามองไว้ที่ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ ตัว Advance นะครับผมกระทบจาก เอ็กซ์ ดี นะครับที่ ห้าบาทเก้าสิบ เมื่อวันอังคารก็น้อยกว่าที่จ่าย ปันผลจริงนะครับโดยวันแรกเนี่ยปรับตัวลงไป สี่ บาท แล้วก็ดีดกลับขึ้นมา สาม บาทได้ในวันรุ่งขึ้นนะครับมองแนวโน้มผลการประมูลใบอนุญาต สามจี เนี่ยยังเป็น ยังเป็นไปตามแผน กำหนดช่วงเดิมก็คือตุลานะหากแต่ราคาหุ้นเนี่ยก็วิ่งเกินพื้นฐานที่ สองร้อย บาทไปแล้วนะครับจึงแนะนำให้อิงตามสัญญาณทางเทคนิคที่เครื่องมือให้ค่าบวกมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนะครับโดยเทคนิคเนี่ยมองแนวต้านของ Advance อยู่ที่ สองร้อยสิบห้า บาทนะครับแนวรับก็ สองร้อยเจ็ด บาท และจุดถอยก็ สองร้อยห้า บาทนะครับ สำหรับหุ้นใน เอส บี แอล นะครับก็ยังคงตัวท็อปเอาไว้นะครับก็คือราคาหุ้นเนี่ยก็ยังคงทรงตัวนะครับก็คงคำแนะนำให้ถือ short ตัวท็อปนะครับรอทำกำไรแถวๆหกสิบสี่ บาทนะฮะโดยกำหนด cut loss ไว้ที่ หกสิบเก้า บาทนะครับแล้วก็เพิ่มมาหนึ่งตัวก็คือตัว ที วี โอ นะครับก็เนื่องจากมีสัญญาณขายจาก Modified Stochastic นะฮะซึ่งอยู่ในเขต Overbought นะครับราคาหุ้นเนี่ยจึงไม่น่าจะมีแรงซื้อขึ้นต่อนะครับหน้า short sell แล้วรอซื้อคืนแถวแถว อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันนะฮะแล้วก็ cut loss หากดีดตัวขึ้นเหนือ ยี่สิบแปด บาทนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ short sell ตัวนี้นะครับโดยรอทำกำไรแถวแถว ยี่สิบห้าบาทห้าสิบนะฮะแล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับก็ เป็นในเรื่องของผลประกอบการนะครับ ตัวผาแดงนะครับก็เห็นผลประกอบการออกมาเนี่ยขาดทุนสูงขึ้นนะครับ โดยมีขาดทุนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น ส สามร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสาเหตุก็เนื่องจากราคาสังกะสีที่อ่อนตัวลงนะครับเราจะพบว่าราคาสังกะสีโลกเนี่ยมีการปรับตัวลงถึงเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลกแล้วก็เศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวส่งผลให้ ราคาสังกะสีเนี่ยตกลงนะครับแต่เนื่องจากปริมาณการขายใน ไตรมาสสองเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแล้วก็การขายสังกะสีผสมหรือเราเรียกว่าอลลอยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะฮะจากเดิมอยู่ในสัดส่วนที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวอลลอยเนี่ยมีราคาขายที่สูงกว่าสังกะสี บริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการรายงานงบเนี่ยจะเห็นตัวรายได้เนี่ยเติบโตที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน การขาดทุนเนี่ยนอกจากในเรื่องของ ราคาสังกะสีที่ปรับตัวลดลงแล้วเนี่ยในเรื่องของค่าถลุงแร่ก็ปรับตัวลงนะครับต้นทุนค่าไฟฟ้าค่าเชื้อเพลิงแล้วก็สารเคมีเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นนะครับก็เลยเป็นเหตุผลให้การขาดทุนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยเรายังไม่เห็นการเอ่อยังไม่เห็นทิศทางการฟื้นตัวของราคาสังกะสีนะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยเดิมก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจยูโรนะฮะแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังเปราะบางรวมไปถึงจีนนะฮะที่ จี ดี พี ชะลอตัวลงเรามองว่าพวกนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกนะครับแล้วก็ปริมาณการใช้สังกะสีนะครับโดยเฉพาะจีนเนี่ยถือว่าเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่งของโลกนะครับใช้สังกะสีเนี่ยหนึ่งในสามของปริมาณการใช้ของโลกนะครับซึ่งจากการชะลอตัวของจีนเนี่ยเราก็มองว่าจะเป็นตัวกดดันต่อราคาสังกะสีนะครับประกอบกับต้นทุนสัง ประกอบกับสต็อกสังกะสีในตลาดโลกเนี่ยก็สูงเกือบหนึ่งล้านตันนะครับอันนี้ก็ถือว่าสูงสุดนับตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปี สองห้าสามแปด เป็นต้นมานะครับก็มองว่าตัวราคาสังกะสีเองเนี่ยก็ไม่น่าจะขยับไปไหนนะฮะแล้วก็ดูจากเดือนกรกฎาคมเองจะพบว่าราคาสังกะสีเนี่ยลงไปอีกสี่เหรียญนะครับ จากเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ยังคงถือว่าลดลงอยู่นะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เหรียญนะครับเราก็มองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยแนวโน้มนะครับราคาสังกะสีเนี่ยก็คงจะยังคงกดดันต่อการดำเนินงานแม้ว่าปริมาณการขายเนี่ยมองว่าจะดีขึ้นนะฮะเนื่องจากในไตรมาสสี่เองเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้ผลกระทบจากน้ำท่วมนะฮะทำให้ปริมาณการขายสังกะสีเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะครับจากราคาสังกะสีที่ปรับตัวขึ้นปรับตัวลงนะครับตัวบริษัทเองเนี่ยก็เลยต้องมีการเตรียมงบลงทุนนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานแล้วก็หาความมั่นคงนะครับของวัตถุดิบนะฮะเนื่องจากเขาต้องมีการนำเข้าสินแร่สังกะสีในสัดส่วนที่สูงขึ้นนะครับมาถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่าถลุงแร่เองก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่การสำรวจแล้วก็ขอสัมปทานเหมืองสังกะสีเนี่ยไม่มีความคืบหน้าทั้งในบ้านเราแล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านนะครับโดยแผนเนี่ยก็จะเพิ่มก็คือจะมีสี่ ห้าข้อก็คือหนึ่งนะครับเพิ่มกำลังการผลิตโรงล้างวัตถุดิบสังกะสีออกไซด์นะครับก็คือเป็นการนำสังกะสี มารีไซเคิลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เพื่อลดการนำเข้าวัตถุดิบที่ราคาแพงนะครับ สองก็คือในเรื่องของการปรับปรุงขบวนการถลุงโลหะนะฮะให้มีผลพลอยได้เนี่ยเพิ่มขึ้น เนื่องจากการนำเข้าสินแร่สังกะสีเนี่ยจะมีสินแร่อื่นๆปะปนมาด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผลพลอยได้ที่เขาได้ก็คือตัวทองแดงนะครับ ซึ่งมีการผลิต ออกมาแล้วก็ขายอยู่แล้วนะครับ สินแร่ตัวอื่นๆที่บริษัทมองว่ามีศักยภาพก็คือในเรื่องของเงินแล้วก็ตะกั่วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโครงการถัดไปที่จะผลิตแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ สามก็คือในเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็จำหน่าย สังกะสีอลอยนะครับในภูมิภาคเอเชียให้มากขึ้น เนื่องจากตัวอลอยเองเนี่ยมีความต้องการใช้สูงขึ้นนะฮะแล้วก็ราคายังสูงกว่าราคาสังกะสีบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสเติบโตได้ดีขึ้น แล้วก็สี่ในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานนะครับ ในโรงถลุงทั้งที่ตากแล้วก็โรงย่างแร่ที่ระยองนะครับ อันนี้ก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้าลงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของราคาสังกะสีในครึ่งปีหลังที่ยังไม่ฟื้นตัวนะฮะแล้วก็แต่ก็ยังเห็นว่าเริ่มทรงๆตัวบ้างแล้วนะครับ เรามองว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยการขาดทุนน่าจะชะลอตัวลงนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังคงคาดการณ์ ในปีนี้เนี่ยขาดทุนอยู่ที่เดิมก็คือ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านนะครับ ราคาพื้นฐานก็มองไว้ที่ สิบสองบาทสี่สิบ ก็แนะนำถือนะครับ อีกตัวก็เป็นการบินไทยนะครับ ก็ประกาศกำไรออกมาเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าที่เรา ประกาศขาดทุนนะครับ มากกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับ หลักก็คือในเรื่องของมาจากภาษีเป็นหลักเลยนะครับ ตัวขาดทุนในไตรมาสนี้เนี่ยประกาศออกมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับ เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยดีขึ้นถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แต่หากมองจากที่เราคาดการไว้ก็สูงกว่าที่เราคาดไว้สักประมาณ สี่ร้อย ล้านนะครับ ตัวรายได้เนี่ยเติบโตถึง หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เนื่องจาก การขนส่งผู้โดยสารที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการรวมงบ นกแอร์นะฮะตั้งแต่ เดือน สิบสอง ของปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ แล้วก็กิจการอื่นก็เติบโตขึ้นยกเว้นในเรื่องของการขนส่งสินค้าเท่านั้นที่ปรับตัวลงนะครับ ประกอบกับเขาสามารถควบคุมในแง่ของต้นทุนได้ค่อนข้างดีนะฮะ ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงก็เลยทำให้ต้นทุนน้ำมันหลักอย่างน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นแค่เพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายขายและบริหารเนี่ยลดลงเนื่องจากค่าใช้จ่ายบุคคลลดไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้เนื่องจากเขาไม่ได้มีการตั้งสำรองโบนัสนั่นเองนะครับ ใน เรื่องของประมาณการที่สูงกว่าขาดทุนที่สูงกว่าที่เราคาดเนี่ยก็เนื่องจาก ในไตรมาสนี้เนี่ยแม้ว่าจะขาดทุนนะครับ แต่ก็มีภาษีจ่ายออกไปถึง สี่สิบเจ็ด ล้าน จากที่เรามองว่าเมื่อขาดทุนแล้วเนี่ยควรจะได้ภาษีคืนเข้ามา สองร้อยเก้าสิบสาม ล้าน ก็เลยเป็นตัวหลักนะครับที่ทำให้ประมาณการเนี่ยต่างจากที่เรามองเอาไว้นะครับ ขาดทุนถ้าหากไม่ดูรายการพิเศษอะไรเลยเนี่ยก็จะพบว่าดีขึ้นเหมือนกันนะครับ ในแง่ของครึ่งปีหลังนะครับแนวโน้มในไตรมาสสามเนี่ยมองจะดีขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะไปดีสุดในไตรมาสสี่นะฮะเนื่องจากเราเห็นตัวเลขของตัว Cabin Factor ในเดือนกรกฎาเนี่ย อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดีกว่าปีที่แล้วที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเดือนสิงหาเองเนี่ยก็ดีกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของแนวโน้ม รายได้เนี่ยน่าจะยังคงดีประกอบกับตัวรายได้ต่อหน่วยก็ปรับตัวดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เงินยูโรเนี่ยยังคงอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังคงเป็นในลักษณะแบบนี้ก็คาดว่าในไตรมาสสามจะมีการบันทึกกำไรอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ไตรมาสสี่ที่เรามองว่าน่าจะดีที่สุดเนี่ยก็เนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องของน้ำท่วมนะครับ Cabin Factor หรืออัตราการบรรทุกผู้ผู้โดยสารเนี่ยลดลงมาอยู่แค่เพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งถือว่าต่ำสุดในปีที่แล้วทั้งๆที่เป็น High Season นะครับเรามองว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในปีนี้เนี่ยเราน่าจะเห็นตัว Cabin Factor เนี่ยปรับตัวดีขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาได้มีการทำ hedging ครึ่งปีหลังไปแล้ว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คงจะลดลงนะครับเรายังคงมองราคาพื้นฐานไว้ที่เดิมก็คือสามสิบสี่บาทก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ แล้วก็มีแจ้งข่าวนะครับในเรื่องของตัว บี ที เอส นะฮะวันนี้ตลาดก็ มีรายละเอียดออกมานะครับว่าตัว บี ที เอส เนี่ยเขาจะมีการจัดสรรหุ้น วี จี ไอ นะครับ วี จี ไอ นี่ก็คือเป็นบริษัทย่อยนะครับที่ตัว บี ที เอส เนี่ยถือหุ้น หุ้นทางอ้อมอยู่ เก้าสิบหกจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งตัว วี จี ไอ อันนี้เนี่ยจะเข้าจดทะเบียนในตลาดนะครับ โดยจะมีการ ไอ พี โอ เข้าออกมาเนี่ยประมาณ แปดสิบแปด ล้านหุ้นนะครับโดย แปดสิบแปด ล้านหุ้นอันนี้นะครับเขาจะมีการแบ่งให้กับผู้ถือหุ้นเดิมของ บี ที เอส เนี่ยจำนวน ยี่สิบห้าจุดศูนย์เจ็ด ล้านหุ้นนะครับสำหรับสัดส่วนที่จะได้นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นสามัญ บี ที เอส ก็คือ สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสอง ถึง สี่ร้อยสี่สิบสองจุดแปดศูนย์ หุ้นนะครับจะได้หนึ่งหุ้นของ วี จี ไอ สาเหตุที่ยังไม่สามารถกำหนดสัดส่วนได้แน่นอนเนี่ยเนื่องจากตัว บี ที เอส เองมีหุ้นกู้แปรสภาพอยู่นะครับซึ่งอาจจะพร้อมแปลงสภาพเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะก็เลยทำให้ไม่สามารถกำหนดสัดส่วนได้ชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสัดส่วนที่แน่นอนเนี่ยจะถูกประกาศในวันที่ห้ากันยายนนี้นะครับโดยผู้ที่ซื้อหุ้นนะครับของ บี ที เอส เนี่ยจะได้รับสิทธิ์เนี่ยต้องถือหุ้นของ บี ที เอส นะฮะจนถึงถึงวันที่หนึ่งกันยานะครับถ้าหากซื้อหลังจากนี้ไปเนี่ยจะไม่ได้สิทธิ์ในการจองซื้อ วี จี ไอ นะครับ
อัปเดตของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ก็ผลประกอบการ quarter สองถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง low season นะคะ แต่ก็กำไรจากตัวโรงพยาบาลอย่างเช่นตัวพญาไทกับเปาโลเนี่ยก็มี ส่งผลกำไรออกมาที่ดีขึ้นนะคะ ในขณะที่ตัวโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยกำไรลดลงเพราะเป็นช่วง low season แล้วก็มีการปรับตัวเรื่องของอัตราค่าบริการทางการมีตัวปรับเรื่องค่าวิชาชีพนะคะ แล้วก็ค่านางพยาบาลหรือปรับเงินเดือนขึ้นด้วยนะคะ ในในมาดูในหลังจากที่มีการควบรวมกันกับตัวพญาไทกับเปาโลเนี่ยก็ส่งผลให้ประกอบผลประกอบการดีขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ขึ้นปีแรกมีรายได้เติบโตถึง สามสิบสี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะกำไรก็เติบโตสูงเช่นเดียวกันนะคะ ในปัจจัยปัจจัยหนึ่งก็คือการเพิ่มขึ้นของตัวปริมาณผู้ป่วยในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็การความรุนแรงของโรคที่เข้ามารักษาเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ ในสัดส่วน ไอ พี ดี ก็มีสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดเป็นสัดส่วนของ ไอ พี ดี หรือผู้ป่วยในที่เพิ่มมากขึ้น ก็ยิ่งจะทำให้ตัว gross margin มีอัตราที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ บริษัทก็ประกาศปรับตัวเป้ารายได้ของตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยจาก สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะมาจากการเติบโตของผู้ป่วยของจำนวนผู้ป่วยเองเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันที่สองก็คือมาจากราคาแล้วก็ตัวความรุนแรงของโรคเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เลยรวมให้มีการปรับการ growth ของตัวรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ทางฝ่ายก็ปรับประมาณการรายได้เพิ่มขึ้นเช่นกันเป็น growth ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท อันนี้เปรียบเทียบบนสมมติฐานที่ตัวพญาไทกับเปาโลเข้ามารวมเต็มปีในปี สองห้าห้าสี่ นะคะ สัดส่วนในรายได้ของ ไอ พี ดี เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Utilization rate หรืออัตราการใช้ตัวปริมาณเตียงมีการใช้ทั้งสิ้นก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันจาก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ประมาณการกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ก่อนที่จะรวมรายการพิเศษนะคะ ถ้ามีรวมรายการพิเศษของการปรับมูลค่าของ บี เอช เนี่ยของการลงทุนในบำรุงราษฎร์เนี่ยอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ก็จะมีกำไร เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะคะ เราปรับราคาพื้นฐานขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้า บาท แนะนำทยอยซื้อนะคะ
ก็เป็นตัว Home Pro นะคะ ก็มีการประกาศจ่ายหุ้นปันผลนะคะ ในอัตรา ห้า หุ้นเดิมได้ หนึ่ง หุ้นใหม่นะคะ ซึ่งอันนี้ถ้าคิดออกมาเป็นเงินเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะ แล้วก็มีการจ่ายเงินปันผลเป็นเงินจ่ายปันผลเป็นเงินสดเนี่ยในอีกในอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดศูนย์สองสองสองสาม บาทนะคะ อันนี้ก็เขาแล้วก็ในกรณีที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยมี เอ่อหลังจากที่คิดตามอัตราส่วนที่เขาประกาศว่าห้าหุ้นเดิมได้หนึ่งหุ้นใหม่แล้วเนี่ยถ้าเอ่อเป็นเศษหุ้นคือไม่ไม่ถึงเนี่ยเขาก็จะจ่ายเป็นเงินออกมาให้ทดแทนไปเลยที่ ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะคะกำหนดขึ้น เอ็กซ์ ดี ก็คือ สิบสอง ตุลานะคะแล้วก็จ่ายปันผลวันที่ สามสิบ ตุลานะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยบริษัทก็ต้องมีการเพิ่มทุนเพื่อรองรับการจ่ายหุ้นปันผลอีกเนี่ยก็ ไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านหุ้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิด dilution effect เนี่ยประมาณ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยราคาก่อน เอ็กซ์ ดี เนี่ยก็อยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบ นะคะ หลัง เอ็กซ์ ดี เนี่ยลดลงเป็น สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ก็แนะนำทยอยซื้อค่ะ
ซี พี เอ็น นะครับ ก็คิดว่าระยะสั้นเนี่ย จะเป็นเรื่องของ เอ่อการขาย อาคารสำนักงานนะครับที่ Central World เนี่ยเข้ากองทุนนะครับ ซี พี เอ็น ซี จี นะครับซึ่งคิดว่าจะมีกำไรเข้ามาใน คิว สาม นะครับ Margin คิว สอง นี่ฟื้นตัวเร็วกว่าคาดนะครับ คิดว่าเป็นเรื่องของการปรับราคาค่าเช่าได้ดีนะครับ แล้วก็เราก็ยังมองว่าอาจจะต้องเพิ่มประมาณการจากส่วนของ Margin แล้วก็รายได้จากการเปิดโครงการใหม่นะครับ มองปัจจัยบวกระยะสั้นมาจาก กำไรจากการขายสินทรัพย์หนุนราคาหุ้นในระยะสั้นอยู่ในระหว่างปรับประมาณการนะครับ บอกว่าอยู่ในระหว่างปรับประมาณการไม่ใช่แนะนำ อมตะนะครับ ก็ผู้บริหารยังคงเป้าหมายการขายที่ดินนะครับ ก็เป็นเรื่องยังไม่มีอะไรใหม่เยอะนะครับ แล้วก็คิดว่าจะปิดดีลการขายมากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามียอดเซ็นไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ไร่นะครับ ก็ยังไม่ถึงครึ่งของเป้าทั้งปี สามพัน ไร่ แต่บริษัทก็มีการเจรจาอย่างต่อเนื่อง คิดว่ามียอด แอล โอ ไอ หรือว่าบันทึกความเข้าใจอยู่ สองพัน ไร่ น่าจะสรุปและเซ็นได้ในครึ่งปีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวสารตรงนี้ยังไม่มีอะไรที่เป็นบวกใหม่ๆนะครับ สำหรับกำไรปีนี้คงจะได้จาก การขายที่ดินที่ดีในปีก่อนๆนะครับ มาช่วยปีนี้กำไรคงจะโตได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถปิดโอนเนี่ยหรือว่าปิดการขายที่ดินใน สามพัน ไร่ปีนี้เนี่ย ปีหน้าก็จะมีโอกาสที่จะโตต่อเนื่องอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีปัจจัยเร่ง แต่ว่าก็ยังมีโอกาสลุ้นเป้าหมายการขายที่ดินต่อไปนะครับ คงคำแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานที่ สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ วันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ